สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการอัปเดตอัปแอปเป๋าตังนะคะ เพื่อรับเงินเราชนะ เจ็ดพัน บาทนะ อ่า เรานะคะเข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า อ่า เป๋าตังนะคะ ง่าย อ่า คลิกเข้าไปนะคะ มันจะมีคำว่าอัปเดตแทนคำว่าเปิดนี้นะคะทุกคน ถ้าไม่มีนะ ถ้าไม่มีคำว่าอัปเดตแทนคำว่าเปิดเนี่ย ให้กดถอนการติดตั้งนะคะ ก็คือลบแอปออกจากเครื่องไปเลยเนาะ แต่ถ้ามีคำว่าอัปเดตกดอัปเดตแล้วมันก็จะอัปเดตนะ อัปเดตเสร็จมันก็จะให้เรากดเปิด มีคำว่าเปิดแบบนี้ขึ้นนะ ถ้าใครอ่าไม่มีแบบนี้นะ ให้ถอนการติดตั้ง อันนี้ลดทำการลบแอปไปแล้วนะ แล้วก็ติดตั้งใหม่นะ อ่า มันเลยขึ้นคำว่าเปิดมาเนาะ อันนี้รถจะออกจากหน้านี้ก่อนนะ เพื่อกลับไปที่หน้าจอหลักเนาะ หรือจะเปิดใน อ่า Play Store เมื่อกี้เลยก็ได้นะ แต่รถจะออกมาหน้าจอหลักนะ แล้วก็เข้าแอปเป๋าตังค่ะ ก็รอมันโหลดนะคะ แป๊บนึง เสร็จแล้วก็กดขอรหัส โอ ที พี ค่ะ เดี๋ยวจะมีรหัสนะคะ ส่งมาใน อ่า เบอร์มือถือนะคะ เข้ามาทางข้อความ เอส เอ็ม เอส เนาะ นี่นะคะทุกคนข้อความเข้ามาแล้วนะ แปดศูนย์ศูนย์สองห้าศูนย์ แล้วก็เอารหัส แปดศูนย์ศูนย์สองห้าศูนย์ ที่ได้เมื่อกี้นะคะ ใส่เข้าไป ค่ะ มันก็จะลิงก์เข้ามาหน้าเงื่อนไขนะคะ กด อ่า ตรงนี้นะคะ สี่เหลี่ยมเนี่ยให้มันเป็นติ๊กถูกแบบนี้นะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ เสร็จแล้วก็ตั้งรหัสผ่าน หก หลักนะคะ นะคะ หรือว่าเรียกว่ารหัสพินนะคะ เดี๋ยวรถขอตั้งก่อนเนาะ ใส่รหัสพิน หก หลักแรกนะคะ เสร็จเขาก็จะให้ใส่รหัสพิน อ่า ซ้ำอีกรอบนะคะ เป็นการยืนยันรหัสพินของเรานะคะ ก็กรอกไปนะคะ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะตรวจสอบนะคะ โอเคนะคะ เข้ามาในแอปเป๋าตังนะคะ ก็คลิกที่คำว่า G Wallet นะคะ สังเกต G Wallet จะเปลี่ยนไปเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าให้เข้าใช้ G Wallet นะคะ คลิกเข้า อันนี้นะคะก็เป็นเงื่อนไขก็กดตกลงนะคะไป แล้วก็กดยินยอมค่ะ ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนเนาะ ถ่ายรูปบัตรประชาชนเนาะ กดอนุญาตนะคะ แล้วก็กดอนุญาต นี่นะคะ เราจะต้องถ่ายบัตรประชาชนนะคะ เอาบัตรประชาชนมา ให้มันวางอยู่ในกรอบนี้นะ นี่รูปเรา แล้วก็อันนี้เป็นตราครุฑนะ วงกลมด้านบนนะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กดถ่ายรูปค่ะ อ่ะ เดี๋ยวรถขอเวลาสักครู่นะคะ ค่ะ เมื่อกี้นะคะ ก็ถ่ายบัตรไปแล้วเนาะ มันก็จะ อ่า เชื่อมต่ออัตโนมัติเข้ามาหน้านี้ก็จะขึ้นเลขบัตรประชาชนนะคะ ถ้าใครเขาไม่ขึ้นอัตโนมัติให้พิมพ์ใส่ไปนะ แล้วก็ใส่ชื่อภาษาไทยนะ แล้วก็นามสกุล ค่ะ ใส่ชื่อนะคะ ไม่ต้องมีคำนำหน้านายหรือนางนะคะ ก็ใส่ชื่อไปเลย แล้วก็นามสกุลเนาะ จากนั้นนะคะ ให้กดยืนยันด้านล่างนะคะ ปุ่มแถบสีน้ำเงินเนาะ เขาก็บอกว่ายืนยันเบอร์โทรศัพท์เพื่อรับ โอ ที พี อีกรอบนะ กดยืนยันนะคะ ก็รอนะคะ เดี๋ยวจะมีรหัส โอ ที พี ส่งเข้ามานะ น่าจะเข้ามาแล้ว เดี๋ยวรถเลื่อนดูก่อน ก็บอก โอ ที พี เข้ามาแล้วนะคะ เลข หกหกแปดห้าหนึ่งห้า นะคะ กดใส่ตรงนี้ เอ่อ หกหกแปดห้าหนึ่งห้า นะคะ แล้วก็เขาให้สแกนใบหน้าด้วยมือถือนะคะ เริ่มสแกนใบหน้า กดตรงนี้นะคะ กดเริ่มสแกนใบหน้าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรถก็จะสแกนใบหน้าให้อยู่ในกรอบวงกลมนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ค่ะ ตอนนี้สแกนใบหน้าสำเร็จนะคะ กรุณารอผลตรวจสอบการแจ้งเตือนนะคะ ก็คือถ้ามันผ่านจริงๆจะมีข้อความแจ้งเตือนเข้ามานะ ว่าได้สำเร็จแล้วก็กดตกลงเนาะ รอข้อความแจ้งเตือนนะคะ พอข้อความเข้านะคะ ว่าเราทำสำเร็จเราก็สามารถกดเข้า G Wallet ได้เลยนะคะ ทุกคนเราชนะ ปุ่มเราชนะขึ้นแล้วกดใช้สิทธิ์เลยค่ะ ลองเนาะ นี่เขาบอกว่าไม่สามารถใช้สิทธิ์เราชนะได้ในเวลานี้ สิทธิโครงการเราชนะสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กดตกลงค่ะ ตรงนี้นะคะทุกคนก็หมายความว่าวันนี้วันที่ สิบสอง เนี่ยเป็นวันที่ปุ่มเราชนะนะคะ ได้โชว์ขึ้นบนแอปเป๋าตังใน G Wallet บนโทรศัพท์มือถือของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้เราได้สิทธิ์เราชนะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอให้ถึงวันที่ สิบแปด นะคะ เงินก็จะเข้าครั้งแรก สองพัน นะคะ ในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็ครั้งต่อไปเนาะ พฤหัสถัดไปเนาะ เงินก็จะเข้าครั้งละพันพันพันจนครบ เจ็ดพัน นะคะ ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะ วันที่ สิบแปด นี้เราจะได้ใช้สิทธิ์สแกนจ่ายเงินตามที่เราต้องการแล้ว ยินดีกับทุกคนนะคะที่ได้รับสิทธิ์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ